หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยใช้สินค้าอื่น แล้วไม่ได้ผล ท้าให้ลอง ไอแฮร์
สิ่งที่ท่านต้องมองต้องดูอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของสาร ทำให้เกิดฟองรู้จักกันไหมครับ
SLS ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะสารตัวนี้แหละที่บอกว่าถ้ามันไม่มีฟองเนี่ยมันรู้สึกไม่สะอาดสารตัวนี้ เป็นสารเคมีที่ถ้าหากว่ามันเยอะไปหรือท่านสระผมด้วย แชมพูที่มีส่วนประกอบของสารนี้นานๆนะฮะเป็นระยะเวลานานๆแน่นอนเลยครับว่ามันก็ทำร้ายหนังศีรษะแล้วก็ทำร้ายเส้นผมได้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเราจะเลี่ยงได้อย่างไรผมบอกแล้วครับว่า I-Hair Shampoo เนี่ยนะฮะเป็นตัวช่วยให้กับคุณได้อย่างดีทีเดียวมารู้จักกับ I-Hair Shampoo นะครับก่อนที่ผมจะบอกโปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมนะครับองค์ประกอบที่ผมพูดถึงทั้งหมดนะครับเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ5ชนิดนะฮะ
ใช่ค่ะ
สะอาดอย่างต่อเนื่องนะครับอ่อนโยนช่วยดีท็อกหนังศีรษะได้เป็นอย่างดีลดปัญหาการหลุดร่วงผมก็ไม่พันกันนะครับนะผมเปราะขาดง่าย ก็ลดปัญหานั้นแล้วก็ทำให้ผมมีชีวิตชีวานะครับ
โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับคุณ โปรชุดทดลอง ซื้อไอแฮร์เซรั่มสูตรเข้มข้น 2 ขวด ขนาด 15 ml ปกติราคา 1,900 บาท ลดเหลือ 699 บาทเท่านั้น โปรพิเศษยิ่งขึ้น ไอแฮร์เซ็ตดกดำกันเชื้อรา ซื้อไอแฮร์เซรั่มสูตรเข้มข้น 1 ขวด ขนาด 30 ml คู่กับไอแฮร์แชมพูลดผมร่วง 1 ขวด ขนาด 200 ml ปกติราคา 2,699 บาท ลดเหลือ 999 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นเซ็ตคุ้มมาก ซื้อ 2 แถม 3 ซื้อไอแฮร์เซรั่มสูตรเข้มข้นขนาด 30 ml 2 ขวด ปกติราคา 9,766 บาท ลดเหลือเพียง 1,999 บาทเท่านั้น คุ้มมากขึ้น แถมฟรีไอแฮร์แชมพูลดผมร่วง ขนาด 200 ml 3 ขวดฟรีๆ โปรโมชั่นนี้เฉพาะ 50 สายแรกต่อวันเท่านั้น ของแถมมีจำนวนจำกัดนะคะ สนใจโทร 063-368-6555 066-126-6955 ไลน์ @ihair เรื่องผมไว้ใจ ไอแฮร์